ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติร9ที่ นางเลิ้งนะครับ หวี <laughs> มา วางดอกไม้นะครับ เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ อนุสาวรีย์ของท่านนะครับ วันนี้ถ้าใครจะมาก็ยังทันนะครับ งานมีถึงเที่ยงคืน ตรงมุมด้านซ้ายมือจะมีเต็นท์เพื่อที่จะให้มารับดอกกุหลาบนะครับ เพื่อที่จะ เอามาวางเพื่อที่ถวาย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมพื้นที่ น่าจะมีการแสดง ดนตรี เนื่องจากมีฝนตกลงมา ตอนช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็เลยอากาศก็กำลังเย็นสบายเลยไม่ถือว่าร้อน ส่วนด้านหน้าก็จะมีพานวางดอกไม้นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ คอย ดูแลอยู่ เต็นท์ตรงฝั่งนู้นนะครับ มุมด้านซ้าย จะเป็น น่าจะเป็นที่ แสดงดนตรีนะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู สวนด้านหน้านิดหนึ่ง
ตัดเลยเหรอ
น่าจะได้นะ โอเค ดูครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อันนี้คือโซนด้านหน้านะครับ
พาเดินล้อมาตรงนี้ มันขึ้นไม่ได้พอดีขึ้น เส้นมามัน
มุมด้านซ้ายทางเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมที่จะ แสดง ดนตรีนะครับ ก็สามารถให้คนเอาเก้าอี้มานั่งชมได้ พื้นสนามตอนนี้ก็สีเขียวเลยนะ แต่ว่าจะแฉะไปด้วยน้ำนิดนึง เพราะว่าฝนเพิ่งตกลงไป นี่ก็คือผู้คนกำลังรอชม การแสดงดนตรีอยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดู โซนด้านหน้านิดนึงนะ ดูไม้ประดับ เจ้าหน้าที่ก็ดู กำลังวุ่นๆเกี่ยวกับการจัดพื้นที่นะครับ หรือเต็นท์เก็บเก้าอี้กันอยู่
ไปย้อนเลย
นี่ก็โซนด้านหน้าตรงฝั่งทางเข้านะครับ สวนก็ เสร็จไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เข้ามาจากทางฝั่งประตู แล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ จะ มีเต็นท์เพื่อที่จะมารับ ดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปวาง ประชาชนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ จะมีกองอำนวยการอยู่ โซนขวาไกลๆนู้นจะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ เราจะดูลองซูมดู ได้อยู่
รับน้ำเย็นได้นะคะ
นี่นะครับ
น้ำเย็นรับได้นะคะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ งานมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้จะ มีถึง 3 ทุ่ม แต่วันนี้งานจะมีถึงเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์แค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสียงดนตรีเข้ามาแล้ว น่าจะติดลิขสิทธิ์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ปิดยังไง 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 ปิดยังไงจ๊ะ